สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง ของข้างในแพ็คมาแน่นหนานะ ขยับไม่ได้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวนี้มีชื่อเฟซแล้วก็รหัสล็อกหน้าจอ อาการเสีย แล้วก็ตั้งค่าส่งกลับ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะคะ ชาร์จไฟเข้า 0.1 นะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าลูกค้าได้ใส่ซิมมาไหม ตัวนี้ไม่มีซิมนะคะ อันนี้เป็นสภาพรอบเครื่อง โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเป็นจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ